สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเพิ่มรายการสินค้าแล้วก็การเพิ่มสต็อกสินค้านะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้ทุกคนนะคะเข้ามาที่เว็บนะคะ lineshoppingseller.com นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะในมุมทางด้านขวามือนะคะ เนื่องจากว่าเราเคยเปิดในส่วนของการตั้งค่าหน้าร้านเอาไว้แล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่เมนูที่ชื่อว่าไปที่ร้านค้าของฉันนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราได้เคยทำการเชื่อมโยงในส่วนของตัวไลน์ร้านค้าของเราเอาไว้แล้วนะคะ ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มไปนะคะ ก็คลิกไปเลย หลังจากนั้นนะคะเราจะเข้ามาที่ในส่วนของตัวของ My Shop นะคะ ให้เราสังเกตตรงนี้ว่าเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ที่หน้าจอของ My Shop ของเรานะคะ ก็คือในส่วนของหน้าร้านค้าของเรา แต่ถ้าเราอะค่ะอยากที่จะย้อนกลับไปนะคะที่ตัว Line Official Account นะคะ ก็ให้เราเนี่ยคลิกสวิตช์กลับมานะคะ ในส่วนของ Line Official Account ที่เป็นสัญลักษณ์ของตัว Line Official ตรงนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย เราก็จะกลับมาที่ตัว Line Official Account Manager ตัวนี้ เราทำงานอยู่ในส่วนของหน้าต่างตัวไหน ก็ให้เราสังเกตมุมบนทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ตอนนี้อาจารย์กลับมาที่ Line Official Account Manager แล้วนะคะ แต่ถ้าเราอะค่ะจะกลับไปที่หน้าร้าน My Shop ของเรา ก็ให้เราอะค่ะทำการคลิกไปที่เมนู My Shop ของเราตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็คลิกกลับไป มันก็จะกลับมาที่ตัว My Shop ของเราตรงนี้นะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ อาจารย์จะมาเพิ่มในส่วนของรายการสินค้า ถ้าเราจำได้อะค่ะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้มีการตั้งค่าหน้าร้านนะคะ ซึ่งในการตั้งค่าหน้าร้านเนี่ยเราอะก็จะทำการเพิ่มรายการสินค้าเนี่ยไปได้แค่ 1 รายการเท่านั้นนะคะ สมมุติว่านะคะอาจารย์จะเพิ่มนะคะรายการของสินค้าเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นสมมุติในที่นี้อาจารย์จะเพิ่มรายการสินค้านะคะอีกสัก 2 รายการนะคะ วิธีการนะคะก็ให้เราสังเกตนะคะ ในมุมบนทางด้านขวามือตรงนี้มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่าสร้างรายการสินค้านะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ปุ่มสร้างรายการสินค้า หลังจากนั้นเห็นไหมคะ มันก็คือจะเข้ามาที่หน้าต่างของการเพิ่มสินค้าใหม่ ตรงนี้ถ้าเราจำได้นะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือให้เราเนี่ยไปทำการคลิกที่ปุ่มอัปโหลดภาพสินค้านะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะในภาพสินค้าของอาจารย์นะคะในภาพสินค้าของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็โหลดเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะร้านของอาจารย์เป็นร้านขายผักเนาะสมมุติว่าอาจารย์ก็คือรายการที่2ของอาจารย์อาจารย์จะสมมุติว่าเป็นสินค้าที่เป็นหัวปลีนะคะอาจารย์ก็คลิกเข้าไปที่ภาพหัวปลีเสร็จแล้วอาจารย์ก็กดปุ่ม Open แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าในภาพของสินค้าของเราเนี่ย นะคะใน My Shop ของเราเนี่ยนะคะมันก็ควรจะต้องมีมากกว่า1ภาพนะคะก็เราสามารถที่จะเพิ่มมาค่ะในส่วนของภาพตรงนี้ได้สูงสุดถึง7ภาพนะคะในที่นี้เวลาที่อาจารย์จะไปเพิ่มภาพสินค้านะคะในภาพอื่นๆต่อไปอาจารย์ก็ไปทำการคลิกนะคะที่ปุ่มอัปโหลดภาพสินค้านะคะอาจารย์ก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นอาจารย์ก็ไปเพิ่มนะคะไปเพิ่มภาพที่2นะคะ เพิ่มภาพที่3นะคะเพิ่มภาพที่3แบบนี้นะคะ โทษทีนะคะ ภาพซ้ำนะคะเดี๋ยวขออาจารย์ดูภาพที่3นะคะแล้วก็ภาพที่4สมมุติว่าอาจารย์มีทั้งหมด4ภาพนะคะที่เราจะให้เป็นภาพในส่วนของภาพรายการสินค้าที่เป็นหัวปลีนะ เสร็จแล้วอะค่ะเราก็เลื่อนลงมาเขาจะให้เราอะระบุในส่วนของชื่อของสินค้าของเรา สมมุติว่านะคะอาจารย์ใส่เป็นหัวปลีนะคะหัวปลีเพื่อสุขภาพสมมุตินะคะ หมวดหมู่สินค้าของอาจารย์ตรงนี้ก็คืออาจารย์จะใส่เหมือนเดิมเลยนะคะก็คือ จะเป็น อาหารและเครื่องดื่มนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะเลือกเป็นผักและสมุนไพรนะคะเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะมาคลิกนะคะที่ปุ่มเลือกตรงนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาคลิกที่ปุ่มเลือก แล้วก็ในส่วนของแบรนด์หรือยี่ห้อนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่นะคะแล้วก็รายละเอียดของสินค้านะคะอาจารย์ก็อาจจะใส่เช่นสมมุติว่าหัวปีนะคะเพื่อสุขภาพนะคะปลูกโดยเกษตรกรจังหวัดราชบุรีสมมุตินะคะอันนี้เป็นรายละเอียดของสินค้านะคะเราอาจจะใส่รายละเอียดของสินค้าอื่นๆได้นะคะตามที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วรหัสสินค้านะคะอาจารย์ก็จะใส่เป็น B สมมุตินะคะเป็น B 1001นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะในส่วนของคุณสมบัตินะคะอาจารย์ก็ไปคลิกนะคะตรงนี้นะให้เปิดในส่วนของคุณสมบัติตัวเลือกสินค้าขึ้นมา เสร็จแล้วอะค่ะอาจารย์ก็จะใส่เป็นขนาด นะคะอาจารย์ก็จะมีเป็นแบบ 0.5 กิโลกรัมถ้าเราจำได้เนาะนะคะ 0.5 กิโลกรัมแล้วเราก็มาทำการคลิกที่ปุ่ม Add เห็นไหมคะตรงนี้คือหลักการเหมือนเดิมเลย แล้วก็อาจารย์ก็มาใส่นะคะของอาจารย์จะมีบรรจุอยู่ด้วยกัน2บรรจุภัณฑ์นะคะก็คือเป็นแบบครึ่งกิโลกรัมกับเป็นแบบ1กิโลกรัมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำการใส่รูปภาพนะคะของตัวของบรรจุภัณฑ์นะคะอาจารย์ก็ ใส่รูปภาพเข้าไปนะคะว่าถ้าเป็นแบบครึ่งกิโลนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้สมมุตินะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบ1กิโลนะ ของอาจารย์ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้สมมุตินะคะอันนี้ หลังจากนั้นนะคะอาจารย์ก็จะมาใส่ในส่วนของราคาเต็มนะคะสมมุติว่าหัวปลีของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใส่สมมุติว่าครึ่งกิโลกรัมเนี่ยสมมุติว่าอาจารย์ใส่เป็น35 บาทนะคะมีสินค้าอยู่20ถุงนะคะน้ำหนักก็คือ 0.5 นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็รหัสสินค้าอาจารย์ใส่เป็น B1001 นะคะ-1แบบนี้นะ แล้วก็ถ้า1กิโลกรัมนะคะสมมุติว่าอาจารย์ใส่เป็น55 บาทนะคะแล้วก็มีสินค้าอยู่20ถุงนะคะน้ำหนักก็คือจะเป็น1กิโลรหัสสินค้าอาจารย์ใส่เป็น B1001-2 ในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปคลิกที่ปุ่มบันทึกตรงนี้นะคะแล้วก็ไปทำการคลิกที่ปุ่มบันทึกเราก็จะได้ตัวรายการสินค้าค่ะเพิ่มขึ้นมาเป็นรายการที่2นะคะขออนุญาตซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในการเพิ่มรายการสินค้านะคะ อาจารย์ก็ไปคลิกนะคะที่ปุ่มของการสร้างรายการสินค้าตรงนี้นะคะในการเพิ่มรายการสินค้า เขาก็จะให้เราอะค่ะทำการอัปโหลดภาพสินค้าอันนี้ซ้ำนะคะอาจารย์ก็คลิกเข้าไปนะคะจะเพิ่มเป็นสินค้ารายการตัวที่3นะคะเสร็จแล้วนะคะอาจารย์ก็เลื่อนลงมาเนาะสมมุติว่านะคะอาจารย์จะขายเป็นสมมุติว่าเป็นผักชีก็แล้วกันนะคะอาจารย์ก็คลิกเข้าไปที่ผักชีนะคะอาจารย์ก็กดปุ่ม Open อาจารย์ก็ไปเพิ่มภาพนะคะเป็นภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4ตามลำดับเลยนะคะ ภาพที่2แล้วนะแล้วก็ภาพที่3นะคะ แล้วก็ภาพที่4นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีภาพอะค่ะที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับในตัวของสินค้าของเรา นะคะพอเราได้เสร็จแล้วอะค่ะสมมุติตรงนี้นะคะอาจารย์ก็ใส่เป็นผักชีเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อสุขภาพ แล้วก็หมวดหมู่ของอาจารย์ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะอาจารย์ก็จะเลือกเป็นผักแล้วก็สมุนไพรนะคะอาจารย์ก็เสร็จแล้วอาจารย์ก็มาคลิกนะคะที่ปุ่มเลือกตรงด้านล่างตรงนี้ เหมือนเดิมเลยนะคะอาจารย์ก็คลิกเข้าไป แล้วก็อาจารย์ก็ใส่เป็นผักชีนะคะเพื่อสุขภาพนะคะปลูกโดย นะคะเกษตรกรจังหวัดราชบุรีแบบนี้นะคะ แล้วอาจารย์ก็ใส่รหัสสินค้า สมมุติว่าอันนี้อาจารย์ใส่เป็น C1001 เนี่ยคุณสมบัติตัวเลือกของสินค้า ตรงนี้อาจารย์ก็ใส่เป็นขนาดใช่ไหมเราก็ใส่เป็นขนาดนะคะ แล้วก็จะมีเป็น 0.5 กิโล นะคะกิโลกรัมนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม add แล้วก็มีเป็น 1 กิโลกรัม แบบนี้ นะคะอาจารย์ก็คลิกที่ปุ่ม add ตรงนี้นะอ่ะ พอได้เสร็จแล้วอะค่ะเขาก็จะให้เรามาใส่ภาพนะคะ อาจารย์ก็คลิกเข้าไปนะคะ ไปเลือกภาพนะคะ ไปทำการเลือกภาพ นะคะ อันนี้เป็นผักชีเนาะนะคะ สมมุติว่าอาจารย์ก็เลือกเป็นภาพผักชีเข้าไปนะคะ แบบ 1 กิโลนะคะ อาจารย์ก็เลือกหาภาพนะคะ สมมุติว่าอาจารย์ได้เสร็จเรียบร้อยละนะคะ 0.5 กิโลกรัมราคาเต็มเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าอาจารย์ก็บอกว่า 55 สมมุตินะอาจารย์ก็บอก 55 บาท มีสินค้าอยู่ 20 ถุง น้ำหนักก็คือ 0.5 รหัสสินค้าอาจารย์ก็อาจจะใส่เป็น C1001-1 แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว 1 กิโลกรัมนะคะ อาจารย์ก็จะใส่เป็นสมมุติว่า 95 บาทนะคะ มีสินค้าอยู่ 20 ถุงนะคะ น้ำหนักก็คือ 1 กิโล รหัสสินค้าอาจารย์ก็ใส่เป็น C1001-2 แบบนี้เป็นต้นนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็มาทำการคลิกที่ปุ่มบันทึกนะคะ ตอนนี้เราจะได้ในส่วนของตัวที่เป็นรายการสินค้านะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3รายการ ทีนี้พอเวลาที่เราอะค่ะจะไปดูเนาะในส่วนของตัว Line My Shop ของเรานะคะ ในตัวของ Line My Shop ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นตัวรายการสินค้าค่ะที่เราอะเพิ่มเข้าไปทันที ทีนี้ในตัวของอันนี้อาจารย์ไปเปิดในโทรศัพท์มือถือนะคะที่เป็นตัวของที่เราเคยสร้างเอาไว้แล้วนะคะ สมมุติว่านะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราเพิ่มรายการสินค้าเข้าไป ร้านค้าของอาจารย์นะคะ จะเป็นร้านค้าที่ชื่อว่าร้านผักเพื่อสุขภาพนะคะ ร้านผักเพื่อสุขภาพ เสร็จแล้วอะค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเราจำได้ครั้งแรกในคลิปของการตั้งค่าหน้าร้านเขาจะบังคับให้เราเนี่ยทำการใส่รายการของสินค้าเข้าไปหนึ่งรายการเนาะ ส่วนในคลิปนี้ค่ะ อาจารย์มาแนะนำถึงในเรื่องของการเพิ่มรายการสินค้าค่ะ เพิ่มเข้าไป พอเราใส่ไปแล้วเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ สินค้าตัวนี้ก็จะมาปรากฏใน Line My Shop ให้เราเองอัตโนมัติเลย ตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็จะไปทำการกดคลิกนะคะที่ปุ่มนะคะของ Rich Menu ที่ชื่อว่าซื้อสินค้าตรงนี้นะ อาจารย์ก็กดเข้าไป พออาจารย์กดเข้าไปแล้วอะค่ะ ในรายการสินค้าตรงนี้เห็นไหมคะ มันก็คือจะขึ้นรายการสินค้ามาเนี่ยเพิ่มเข้ามาละ ก็คือตอนนี้เราก็จะมีรายการสินค้าเนี่ยค่ะ คือ 3 รายการแล้วนะคะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าลูกค้าค่ะเขาสนใจอยากที่จะทำการซื้อสินค้า ถ้าเขาสนใจอยากจะซื้อสินค้านะคะ สมมุติว่าลูกค้าคนนี้นะคะเขากดเข้าไปที่ผักกาดนะ สมมุติว่าอาจารย์ก็กดเข้าไปที่ผักกาด ในผักกาดอันนี้ค่ะ ถ้าเราดูจะมีขนาดให้เลือกตัวนี้นะคะ จะมีขนาดให้เลือกแบบ 0.5 กิโลกรัมกับ 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ไปกดเพิ่มเข้าไปในรถเข็นนะ กดเพิ่มเข้าไปในรถเข็น พอเราเพิ่มเข้าไปในรถเข็นนะคะ เขาจะมีขนาดให้เราเลือกเห็นไหม เขาจะมีขนาดให้เราเลือกตรงนี้นะคะ 0.5 กิโลกรัมกับ 1 กิโลกรัม สมมุติว่าอาจารย์กดเข้าไปที่ 1 กิโลกรัมตรงนี้นะ สมมุติว่าอาจารย์บวก 2 เข้าไปตรงนี้นะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็มาเห็นไหมมันจะบวกราคาให้เราเองอัตโนมัติตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น 90 บาทตรงนี้นะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็กดปุ่มเพิ่มลงรถเข็น ตรงรถเข็นของเราทางด้านบนตรงนี้ค่ะ มันก็จะปรากฏว่าเรามีรายการสินค้าคือ 2 รายการนะคะ แบบนี้เป็นต้น เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็ไปดูรายการของสินค้าตัวอื่นอีก เช่น สมมุติว่าอาจารย์ไปดูตรงหัวปี อาจารย์ก็กดเข้าไปที่หัวปี หัวปีอะค่ะ สมมุติว่าอาจารย์ก็ไปกดตรงเพิ่มรถตรงรถเข็นนะคะ เหมือนเดิมเลย อาจารย์อาจจะเลือกที่เป็นแบบ 0.5 กิโลกรัม ตรงนี้นะคะ 0.5 กิโลกรัม อาจารย์เอาแค่ถุงเดียว อาจารย์ก็กดเพิ่มเข้าไปตรงรถเข็น ตรงนี้นะ อาจารย์ก็กดเพิ่มตรงรถเข็นตรงนี้นะ ก็กดเข้าไปในโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้รายการสินค้าของอาจารย์เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 รายการ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูนะคะว่าใน 3 รายการของสินค้าของเรานั้นเนี่ยมันมีรายการสินค้าค่ะอะไรบ้างตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มได้ สามารถที่จะลดได้รวมไปถึงลบในตัวของรายการสินค้าต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้สมมุติว่าเราพอใจละ เราอ่ะอยากจะซื้อสินค้าละนะคะ ทางด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็ให้เราเนี่ยนะคะทำการคลิกนะคะในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะคะ เพื่อทำการรวมของรายการสินค้าทั้งหมด ตอนนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าในน้ำหนักของสินค้าของเราเนี่ยค่ะ ที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยตัวของ Line My Shop อะค่ะเขาก็จะคิดให้เราเลยว่าตอนนี้น้ำหนักรวมของสินค้าของเราเนี่ยนะคะอยู่ที่ 2.5 กิโลแล้วก็ถ้าเราจำได้เนาะในคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยในการตั้งค่าร้านค้าค่ะเขาจะมีอัตราของการขนส่งอะค่ะที่เรากำหนดไว้ว่าเราอ่ะจะทำการส่งสินค้าค่ะ โดยจะคิดค่าขนส่งอะค่ะตามน้ำหนักของสินค้าเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็มาทำการ นะคะสมมุติว่าตรงนี้นะคะ อาจารย์ก็มาทำการกดนะคะ เพื่อทำการเลือกรายการสินค้าตรงนี้ทั้งหมด เขาก็จะนะคะ รวมในส่วนของยอดของการขายสินค้าตรงนี้ให้กับเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์ก็มากดปุ่มซื้อเลยตรงนี้นะอาจารย์ก็มากดปุ่มซื้อเลย ตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันก็คือจะขึ้นออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของที่อยู่ของการจัดส่ง แต่เนื่องจากว่าในที่อยู่ตรงนี้อาจารย์เคยได้ลองทำการเทสระบบไปแล้วนะคะ มันก็จะจำว่าในส่วนของที่อยู่ของการจัดส่งสินค้าเนี่ยมีที่อยู่อะไรบ้าง แต่ถ้าสมมุติลูกค้าค่ะยังไม่เคยมาทำการสั่งซื้อใน Line My Shop เลยนะคะ เราสามารถที่จะลูกค้าคนนี้สามารถที่จะไปคลิกนะคะที่ปุ่มของการจัดการที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปกำหนดนะคะ ในส่วนของที่อยู่ต่างๆเพิ่มเข้าไปได้ ก็คือกดที่ปุ่มเพิ่มที่อยู่จัดส่งสินค้าตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไป ก็จะมีให้กรอกอะค่ะว่ารหัสสินค้าว่าชื่อผู้รับเป็นใครที่อยู่อยู่ที่ไหนจังหวัดรหัสไปรษณีย์หมายเลขโทรศัพท์อะไรแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มบันทึกเข้าไปนะคะ เราก็จะสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ สามารถที่จะกำหนดในส่วนของที่อยู่ของผู้รับได้ ทีนี้สมมุติว่านะคะ อาจารย์เนี่ยนะคะจะให้ส่งสินค้าตามที่อยู่นี้ สมมุติว่าส่งมาที่นางสาวกอกไม้ณจอมบึงสมมุตินะคะอาจารย์ก็คลิกเลือกเข้าไป สมมุติอันนี้เป็นที่อยู่ของลูก อันนี้คือเสมือนกับว่าลูกค้ากำลังทำการสั่งซื้อสินค้าในร้านค้าของเรานะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ ตัวของที่อยู่นะคะ อันนี้ที่อยู่เรากำหนดไปแล้วเนาะ ต่อมาในส่วนของการจัดส่งอะค่ะ ตอนนี้เราอะจะมีแค่ไปรษณีย์ไทยอะแค่อันเดียวเนาะ มันก็จะรวมราคาของเราอะค่ะว่าน้ำหนัก 2.5 กิโลเนี่ยก็คือคิดอยู่ที่ 140 บาทที่เรากำหนดเอาไว้ ตรงนี้นะคะเราก็กดเข้าไป ซึ่งในส่วนของขนส่งตรงนี้เราสามารถที่จะไปเพิ่มนะคะใน ส่วนของการขนส่งตรงนี้ได้ว่าเราจะให้มันมีขนส่งอ่ะมีของเคอรี่ของ J&T ของไปรษณีย์ไทยอย่างเงี้ยค่ะ คือมีให้เลือกอะหมดเลยนะคะ เราก็สามารถไปเพิ่มได้ก็คล้ายๆกับการเพิ่มในตัวของรายการสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ก็เลื่อนไปนะคะ แล้วก็จะมีรวมเห็นไหมคะ มันจะทำการรวมนะคะราคาของสินค้ากับการจัดส่งตัวนี้ให้เราอัตโนมัติเลย ยอดรวมที่ลูกค้าจะต้องจ่ายค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ 355 บาทนะคะ เสร็จแล้วลูกค้าค่ะ ก็เมื่อเห็นราคาละโอเคตกลงจะซื้อสินค้าละ เขาก็จะทำการคลิกนะคะ ลูกค้าก็จะทำการคลิกที่ปุ่มสั่งซื้อสินค้าตรงนี้นะคะ พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ของเราเนาะตั้งค่าในส่วนของ ชื่อบัญชีเอาไว้นะคะ ก็จะขึ้นออกมาเห็นไหมคะ เป็นบัญชีตัวนี้ นะคะ เป็นหมายเลขบัญชีตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าค่ะจะต้องทำการแนบสลิปนะคะ ลูกค้าต้องไปทำการโอนเงินก่อน พอโอนเงินเสร็จแล้วอะค่ะ เขาก็จะมีให้แนบสลิปตรงนี้ นะคะ ลูกค้าก็จะทำการแนบสลิปไปนะคะ ตรงแบบนี้นะคะแบบนี้นะ อันนี้พอลูกค้าสมมุติว่าลูกค้าพอลูกค้าเห็นตรงนี้ละนะคะ ลูกค้าก็มากดปุ่ม close หรือปุ่มปิดตรงนี้ไปก่อน เพื่อที่ลูกค้าค่ะ จะต้องไปทำการโอนเงินแล้วถึงค่อยมาทำการแนบสลิปนะคะ อาจารย์ก็ close ปิดไป ตรงนี้ค่ะในหน้าจอของลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็จะปรากฏว่าต้องโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนะ กรุณาชำระเงินก่อนวันที่ 14 นะคะ ก็คือยอด 355 บาท ลูกค้าจะได้รับข้อความแบบนี้จากทางร้านค้าของเรานะคะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะ สมมุติว่าลูกค้าค่ะเขาไปทำการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการแนบสลิปนะคะ ทีนี้นะคะ พอสมมุติว่าลูกค้าค่ะเขาไปทำการโอนเงินนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะต้องมากดปุ่มแจ้งชำระการชำระเงินตรงนี้นะคะ มากดปุ่มแจ้งชำระการชำระเงินนะ ลูกค้าค่ะก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มแจ้งการชำระเงินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาเลื่อนมาเนาะว่าของเขาเนี่ยก็คือชำระเงินนะคะ เข้ามาที่ธนาคารตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับในการแนบสลิปตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็กดปุ่มเข้าไป กดปุ่มแนบสลิปเข้าไป แล้วก็ไปเลือกนะคะสลิปนะคะ ไปเลือกสลิปนะคะ สมมุติว่านะคะก็จะไปเลือกที่ 355 บาทเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้อาจารย์สมมุติข้อมูลขึ้นมานะคะ เป็นโอน 355 บาทนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะนะคะ ลูกค้าก็ต้องมาคลิกนะคะ ที่ปุ่มแจ้งการชำระเงินตรงนี้นะคะ คลิกที่ปุ่มแจ้งการชำระเงิน ก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วลูกค้าค่ะ เขาก็จะทำการชำระเงินตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะต้องกดไปที่ออเดอร์ของฉันนะคะ ก็กดเข้าไปเลยแบบนี้ นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วอะค่ะ เดี๋ยวในส่วนของตัวของเจ้าของร้านนะคะ จะต้องไปรอทำการตรวจสอบยอดเงินก่อน ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะทำการ close นะคะ ปิดหน้าจอนี้ออกไปนะคะ ปิดหน้าจอนี้ออกไป นะคะ ก็ในส่วนของตัว Line My Shop อะค่ะของลูกค้าตรงนี้นะคะ ของร้านค้าก็จะส่งนะคะ ข้อความขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อ กรุณารอการยืนยันการชำระเงินนะคะ ซึ่งตรงนี้ทาง ในการแสดงผลตรงนี้ค่ะ ก็ตัว Line My Shop อะค่ะ มันก็จะเด้งมาให้กับลูกค้าโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มรายการสินค้านะคะ แล้วก็พร้อมๆกับนะคะในส่วนของการสั่งซื้อสินค้าด้วยค่ะ